การตั้ง ไอ ดี ของผู้ใช้ก็จะต้องมาตั้งที่ App Line บน BlueStack การตั้ง ไอ ดี ของผู้ใช้ Line นี่ก็เพื่อที่จะนำ ไอ ดี นี้ ไปแจกให้กับเพื่อนๆ เพื่อจะให้เขาเพิ่มเราเป็นเพื่อนนั่นเอง การจะ ตั้ง ไอ ดี ผู้ใช้นั้นก็ให้คลิกไปที่ More ไปที่ตั้งค่า ไปที่ โปรไฟล์ส่วนตัว คลิก ไปที่ ไอ ดี ผู้ใช้ ซึ่งมันจะแสดงว่ายังไม่ได้ตั้งค่า จากนั้นก็ ป้อนชื่อ ไอ ดี ที่ต้องการเข้าไป ไม่เกิน ยี่สิบ ตัวอักษร เมื่อป้อนเสร็จแล้วก็คลิกตรวจสอบดูว่า มีคนใช้ไปหรือยัง ถ้ายังไม่มีคนใช้ก็จะมีข้อความว่า ไอ ดี นี้สามารถใช้ได้ จากนั้นก็คลิกบันทึก และนี่ก็คือ ไอ ดี ผู้ใช้ของเรา จากนั้นก็นำ ไอ ดี นี้ไปแจกให้กับเพื่อนๆ เพื่อให้เขา ค้นหาเราโดยใช้ ไอ ดี แล้วก็เพิ่มเราเป็นเพื่อนนั่นเอง